การที่เราจะคาดหวังว่าสังคมได้อะไรเนี่ยเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราได้ให้อะไรกับสังคม ตามความสามารถของเราหรือยัง เด็กที่เราสอนจะต้องเป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราลองมาดูว่าเราทำหน้าที่ตรงนี้ดีหรือยัง จริงๆแล้วอาตมาเป็นคนบ้านถิ่นฐานบ้านกำเนิดเลยก็คืออยู่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา หลังจากนั้นก็ได้มาบวชเป็นสามเณร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็บวชมาเรื่อยๆที่จังหวัดที่ วัดหนองโพ จังหวัดนครนายกหลังจากนั้นเมื่อปี สามสอง สามสาม ก็เข้ามากรุงเทพเพื่อที่จะมาศึกษาต่อที่กรุงเทพ จนกระทั่งว่าเรียนจบ ปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จะนี้เป็นเป็นเป็น ครั้งแรกที่ ได้มีการศึกษา
จากคนต่างถิ่นต่างแดนเข้ามาศึกษาธรรมในเมืองกรุงได้พระพุทธศาสนาช่วยขัดเกลาจิตใจเป็นแนวทางของวิถีชีวิตที่จะดำเนินต่อไปพระมหาบุญนานอากิญจโนเป็นพระสอนศีลธรรมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวัดเวฬุราชินแขวงบางยี่เรือเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร
ตัวพุทธศาสนาเองเนี่ยมันก็เป็นรูปแบบของตัวพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว แต่ว่าคำสอนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่พระพุทธเจ้าได้ เขาเรียกว่าวางหลักไว้ให้หมดแล้วฉะนั้นพุทธศาสนาก็ช่วยขัดเกลาหลายๆอย่างหลายๆอย่าง ไม่ว่าในเรื่องของการจิตใจ หรือในเรื่องของวิถีชีวิตที่จะดำเนินต่อไป การศึกษามานั้นก็เคยเรียนที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยมหาจุฬาลงกรณ์วิทยาลัยวิทยาลัยเนี่ยปริญญาตรี ปริญญาโทก็เป็นของมหามกุฏราชวิทยาลัยทั้งสองสถาบันนี้ก็ถือว่าเป็นสถาบันที่ให้การศึกษา ถามว่าอาตมานั้นได้ร่วมโครงการนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ต้องบอกว่าต้นฉบับมันเลยก็เลยว่าได้จากที่เราเคยสอนมาเนี่ยไม่ได้มีโครงการอะไรเลยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าสอนแบบ เอาใจสอน คือเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยแค่เข้าไปในโรงเรียนเนี่ยพวกเราก็ถือได้ว่าเป็นเกียรติกับตัวของ ตัวของผู้เผยแผ่ธรรมแล้วได้มีโอกาสฉะนั้นเมื่อเข้ามาศึกษาหรือว่าได้มีความรู้และไปขยายความรู้ให้กับนักเรียนเกิดความรู้ทางด้านคุณธรรม พัฒนาด้านจิตใจเนี่ยเพราะสมัยแต่ก่อนเนี่ยครูพระจะเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยยากมาก เพราะหนึ่งก็คืออาจจะมองการศึกษาของพระเราเนี่ยน้อยไปหน่อย บางท่านก็อาจจะมองว่าพระเราอาจจะไปเอาเด็กไม่อยู่ หรือว่าอาจจะเอาอะไรไปสอนเด็ก อันนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่พอมาเจอพระที่สอนศีลธรรมแล้วรู้สึกว่าครูเองก็ยอมรับความสามารถของครูพระสอนศีลธรรมว่าแต่ละรูปเนี่ยมีการศึกษาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
การคาดหวังที่ว่าสังคมจะได้อะไรเราต้องถามตัวเองก่อนว่าได้ให้อะไรกับสังคมตามความสามารถของเราหรือยังปัจจุบันพระมหาบุญนานอากิญจโนสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดเวฬุราชินแขวงบางยี่เรือเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร
ตอนเข้าไปสอนทีแรกเลยนี่ก็ต้องบอกว่า เราต้องเตรียมตัวมาก มากคือในที่นี้ก็คือทั้งมากทั้งสำหรับ สายตาของคุณครูที่มองเราด้วย สองก็คือเราจะเอาอะไรไปให้ความรู้กับเด็กว่าเราจะกระตุ้นเด็กให้เกิดความสนใจอย่างไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ครั้งแรกก็ เรียกว่า หวาดอยู่เหมือนกันเพราะว่าครูที่สอนในโรงเรียนเนี่ยเขาจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกกันทั้งนั้นละ แต่ครูพระสอนศีลธรรมเนี่ยไม่รู้เขาประเมินว่าเราเองจบอะไรกันแน่ คือเขาไม่อาจจะมาเมินมอง เรียกว่า ด้านความรู้เนี่ย อาจจะน้อยกว่าเขา แต่ทีนี้เราทำอย่างไรให้มัน ถึงแม้ว่าความรู้ตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังน้อยกว่าเขาแต่เราทำยังไงให้เด็กเนี่ยถ่ายทอดแล้วเด็กเนี่ยสามารถรู้ได้แล้วก็สนุกกับการเรียนการสอนเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะ ถ้าไม่เตรียมตัวเนี่ยเหมือนกับขุดหลุมฝังตัวเอง คือหนึ่งเราเราอย่าคิดว่า
ปลายนิ้วชี้เนี่ยเห็นไหมปลายนิ้วชี้ของเราเนี่ยตรงนี้นะ
ถ้าเราไม่เตรียมตัวเนี่ยไปข้างหน้าเดี๋ยวไป
ปลายนิ้วชี้
ไป
อยู่ที่ปลายจมูกนี่ปลายนิ้วชี้อยู่ที่ปลายจมูกก้มศีรษะลงเล็กน้อย
เอาข้างหน้าเอากันแล้วกัน ตายมาหลายรายตกม้าตายหลายรายแล้ว คือ อย่างที่ อาตมาเองหรือว่ากับผมเองเนี่ยเคย อบรมครูพระสอนศีลธรรมเรื่องของกรุงเทพมหานคร อาตมามักจะบอกครูพระสอนศีลธรรมทุกคนเลยว่าการที่เราเข้าไปสอนในโรงเรียนเนี่ยอย่าคิดว่าเรามีความรู้แค่นี้ จะเพียงพอต่อการสอนเราต้องดูข้างนอกข้างนอกด้วยโลกข้างนอกเขาไปยังไง ถ้าเรามัวแต่เอาแต่สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวอย่างเดียวเนี่ย จริงๆแล้วมันใช้ได้แต่ว่าเราต้องประยุกต์ให้มันทันสมัยขึ้น ในยุคปัจจุบัน บรรยากาศในห้องเรียนเนี่ย คนที่สร้างบรรยากาศได้ดีที่สุดก็คือ ตัวผู้สอน ตัวผู้สอนเนี่ยเป็นคนที่สร้างบรรยากาศให้กับนักเรียนได้ได้เรียนรู้ โดยเฉพาะการที่เราจะไปสร้างบรรยากาศได้นั้น นักเรียนทุกคนต้องความร่วมมือกับเราด้วยแต่ถ้าเราไปสอนโดยที่ เอายังไงก็ได้ยืนบนหน้ากระดานแล้วก็สอนหันหน้าเข้ากระดานแล้วก็สอนเด็กมันเกิดความเบื่อสิ่งสำคัญก็คือเราต้องกระตุ้นก่อนก่อนจะสอนเนี่ยต้องกระตุ้นเด็กก่อน ต้องถามก่อนคนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงให้เขามีส่วนร่วมก่อน ถ้าเด็กมีส่วนร่วมมันแล้วนะ เด็กเขาจะฟังเรา ถ้าเด็กไม่มีส่วนร่วมเนี่ยมันจะต่อต้านเราโดยที่ไม่อยากฟังไม่อยากเขียน เทคนิคการสอนก็ ถ้าเข้าไปครั้งแรกเลยสมมติว่าเราจะสอนเรื่อง พระพุทธเจ้า หรือว่าประวัติของพระพุทธเจ้า ถ้าเราจะสอนเราเข้าไปปุ๊บนักเรียนสอนวันนี้เรียนเรื่องประวัติพระพุทธเจ้านะมันจะทำให้เด็กเกิดความเบื่อสิ่งสำคัญก็คือเราต้องกระตุ้นก่อน ว่าไหนใครเคยเห็นพระพุทธเจ้าบ้าง นักเรียนก็อาจจะ งงว่ายกเบอร์ใครเคยเห็นทุกคน ทุกคนก็จะมีความส่วนร่วมแล้วเขาก็จะมองแล้วว่าอ๋อ ใครเคยเห็นพระพุทธเจ้าบ้างเขาจะนองดูเพื่อนว่ามีใครเคยเห็นบ้าง บางคนก็บอกว่าไหนใครเคยเห็นพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนบ้าง อ่าอยู่ในรูปบางคนก็บอกว่าอยู่ในโบสถ์อันนี้แหละการที่เราได้ให้เด็กมีส่วนร่วมสิ่งที่เขาเห็น คือปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ย ใครที่มี overhead เขาเรียกว่า overhead ก็ถือว่าสุดหรูแล้ว สมัยอาตมาเนี่ยไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเข้าไปสอนครั้งแรกเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีภาพชัก คือเวลาจะไปมันจะเป็นชักแล้วก็เหมือนกับตัวการ์ตูนอ่ะ จะเป็นภาพนั้นเด็กก็สนใจ แต่ถ้าหากว่ามันยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย PowerPoint ส่วนหนึ่ง PowerPoint คนที่จะทำให้มันดูแล้วมันตื่นเต้น คือปัจจุบันนี้ทุกโรงเรียนน่ะมีจอมีจออยู่แล้ว ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราเอาตรงนี้แหละ PowerPoint ตรงนี้แหละ อย่าไปเขียนบนกระดานอย่างเดียวมันเกิดความเบื่อ
แล้วก็มี เข่าสอง ฝ่ามือสอง
สองก็คือ
หน้าผากหนึ่งเข่าก็เข่าของเรา
บางครั้งนี่การเขียนกระดานก็มีประโยชน์มีประโยชน์ตรงไหนหนึ่ง
ฝ่ามือก็คือตรงนี้นะฝ่ามือ
เด็กจะได้เห็นลายมือของพระอาจารย์ด้วย แต่ว่าเราอย่าใช้เยอะอย่าใช้บ่อย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ โควิดมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมา ยุคปัจจุบันเลยนะ ฉะนั้นการปรับตัวของครูพระสอนศีลธรรมเนี่ยจะบอกว่าผมไม่สอนไม่ถนัดเรื่อง การสอน ทางออนไลน์หรือว่าซูมหรือว่ามีตผมไม่ถนัดคืออาตมาเนี่ยสอน มหาวิทยาลัยด้วย สอนทั้งมหาวิทยาลัยด้วยเด็กมหาวิทยาลัยเนี่ยอีกแบบหนึ่งเด็กมัธยมสาธิตอาตมาก็สอนก็อีกแบบหนึ่ง แล้วก็เด็กประถม เป็นเด็กวัดเนี่ย ก็อีกแบบหนึ่งฉะนั้น การสอนเทคโนโลยีทางเนี้ย เราก็ต้องดูว่าทางสถาบันเนี่ยเขาสอนให้สอนอย่างอาตมาสอนที่
ก่อนตาย อันนี้หัวเราะก่อนตายนี่อันดับแรกเลยก็คือเขียนได้ดีมากเลย
สวนสนันทาเนี่ย สอนซูม
แล้วก็อ่านแล้ว
เราก็ใช้ซูมเขาบอกให้สอนมิตรเราก็ใช้มิตรเป็น
สามารถ ไปสอนนักเรียนแล้วเอาความตลกพวกนี้ ไปใส่เนื้อหาสาระ
ถ้ามาทางประถม
ฉะนั้นการ
โรงเรียนวัด ของกทมเนี่ยเขาบอกเด็กมันไม่ไม่มีซูมไม่ได้มิตรไม่ได้ใช้ ทางไลน์ อาตมาก็ต้องพระเราก็ต้องปรับตัวให้เข้าทางไลน์อ่ะมันมารูปแบบไหนเราก็ต้องพัฒนาตัวเองมันไม่ได้ยากเพียงแต่ว่าเราเปิดใจ อยู่เพื่อตัว อยู่แค่เส้นลม แต่ถ้าเราอยู่เพื่อสังคมเนี่ย เราอยู่ได้ตลอดกาลก็คืออยู่เพื่อตัวอยู่แค่สังคมอยู่เพื่อตัวเนี่ยมันก็อยู่แค่ไปวันๆสิ้นลมเมื่อไหร่ก็จบ แต่ถ้าเราอยู่เพื่อสังคมเนี่ยแน่นอนว่า ลูกศิษย์ของเราที่เรากำลังปลูก ตอนนี้อาตมากำลังปลูกก็เปรียบเหมือนกับต้นไม้ ต้นไม้มันกำลังขึ้นมาเนี่ย ฉะนั้น ถ้าแม้อาตมาเองเนี่ย จากโลกนี้ไปหรือว่ามรณภาพไปแล้วเนี่ยต้นไม้ต้นนั้นเนี่ย มันกำลังเจริญงอกงาม นั้นตัวอาตมาตายแต่ว่าสังคมที่กำลังเติบโตเนี่ยเขาได้คุณธรรมตรงนั้นไปต้นไม้นี้ก็จะงอกงาม นั่นแหละก็คือข้อคิดว่าอยู่เพื่อตัวอยู่แค่สิ้นลม อยู่เพื่อสังคมอยู่ได้ตลอดกาล